สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนอุดมวิทยายนค่ะ โรงเรียนอุดมวิทยายนตั้งอยู่เลขที่ 46 หมู่ที่ 8 ตำบลปันแต อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง มีเนื้อที่ทั้งหมด 42 ไร่ 33 ตารางวา
สีประจำโรงเรียนคือ ฟ้า เหลือง
คำขวัญของโรงเรียน เรียนดี กีฬาเด่น เน้นคุณธรรม แกนนำชุมชน อัตลักษณ์ของโรงเรียน รักการอ่าน ยิ้มไหว้ ทักทายกัน
โรงเรียนอุดมวิทยายนได้ก่อตั้งโดยประชาชนในตำบลปันแต และตำบลใกล้เคียง โดยมีผู้นำสำคัญในการดำเนินการประกอบด้วย พระครูสุนทรานุกูล นายเงินบุญเรืองขาว และนายผลหนูคงค่ะ โรงเรียนอุดมวิทยายนเปิดทำการสอนครั้งแรกเมื่อวันที่ 21 พฤษภาคม 2521 มีปรัชญาคุณภาพในการจัดการศึกษาของโรงเรียนว่า สุวิชาโนภวังโหติ ผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญ
วิสัยทัศน์โรงเรียนอุดมวิทยายน ภายในปี 2564 โรงเรียนอุดมวิทยายน จะเป็นสถานศึกษาที่จัดการศึกษาเพื่อชุมชนมีคุณภาพ ได้ตามมาตรฐานสากลบนพื้นฐานความเป็นไทย
ฝ่ายบริหารประกอบด้วย
ผู้อำนวยการโรงเรียนอุดมวิทยายน นายขจรจิตตะหมัน หัวหน้างาน 5 ฝ่ายได้แก่ หัวหน้าฝ่ายงานกิจการนักเรียน นางละออวัชราคม หัวหน้าฝ่ายบริหารงานทั่วไป นายวิโรจน์ สุวรรณรัตน์ หัวหน้าฝ่ายบริหารงานบุคคล นายวินิตทองประศรี หัวหน้าฝ่ายบริหารงานงบประมาณและแผน นางชัชดาวัลย์เรืองติด หัวหน้าฝ่ายบริหารงานวิชาการ นางสุชาดาชูสุคน
ตลอดระยะเวลา 42 ปี นับตั้งแต่เปิดทำการสอน โรงเรียนอุดมวิทยายน มีการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน คุณภาพครู พัฒนาแหล่งเรียนรู้มาตามลำดับ ความเจริญเหล่านี้เกิดจากบุคลากร ชุมชน และลูกชาว อว ที่ร่วมกันพัฒนาด้วยดีเสมอมา
โรงเรียนอุดมวิทยายน ปัจจุบัน
เปิดสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย
ภูมิทัศน์สวยงาม เอื้อต่อการเรียนรู้ ประกอบด้วย อาคารเรียน หอประชุม อาคารโรงฝึกงาน อาคารปฏิบัติการ ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ และโรงอาหาร ห้องน้ำที่ถูกสุขลักษณะ ห้องสมุด แหล่งเรียนรู้สู่โลกกว้าง รื่นรมย์กับธรรมชาติรอบข้างที่สวยงาม
ห้องปฏิบัติการที่พร้อมต่อการจัดการเรียนการสอน สหกรณ์โรงเรียนปลูกฝังนักเรียนให้มีความซื่อสัตย์ จ่ายและทอนเงินด้วยตัวเอง
แหล่งเกษตรอินทรีย์ วิถีพอเพียง เรียนรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
โรงเรียนเสริมทักษะอาชีพแก่นักเรียน เช่น
ปลูกผัก เลี้ยงปลา
ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนเข้มแข็ง มีการกระจายอำนาจบริหารงานเป็นระดับสายชั้น
ด้านคุณภาพผู้เรียน กระบวนการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนได้พัฒนาผู้เรียนให้มีความสามารถในการอ่าน การเขียน การสื่อสาร การคิดขั้นสูง การใช้เทคโนโลยีในการศึกษาต่อหรือการทำงาน โรงเรียนยังพัฒนาคุณภาพ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมที่ดี ให้นักเรียนมีความภาคภูมิใจในท้องถิ่นและความเป็นไทย
ส่งเสริมสุขภาพร่างกาย จิตใจให้เข้มแข็ง สามารถอยู่ร่วมกับผู้คนในสังคมได้
กิจกรรมของโรงเรียนอุดมวิทยายนที่ผ่านมา ได้แก่ กิจกรรมวันไหว้ครู กิจกรรมเยี่ยมบ้าน กิจกรรมวันภาษาไทยแห่งชาติ กิจกรรมสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ กิจกรรมนำปิ่นโตไปวัด กิจกรรมแห่เทียนพรรษา และถวายผ้าอาบน้ำฝน นอกจากนี้ โรงเรียนอุดมวิทยายน ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมผู้เรียน นำเสนอความรู้ทั้ง 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ ในกิจกรรมหน้าเสาธง ด้านความเป็นเลิศทางวิชาการ การทุ่มเทของครูและบุคลากรในโรงเรียน ทำให้นักเรียนประสบความสำเร็จ ได้รับรางวัลต่างๆ มากมาย ทั้งเป็นที่ประจักษ์ในระดับจังหวัด ระดับภาค และระดับประเทศ อาทิเช่น การเข้าร่วมการแข่งขันศิลปหัตถกรรม ประจำปีการศึกษา 2562 ได้รับรางวัลเหรียญทองทั้งสิ้น 25 รายการ และได้เป็นตัวแทนเข้าร่วมการแข่งขันในระดับชาติ ณ จังหวัดนครศรีธรรมราช จำนวน 5 รายการ จากการเป็นตัวแทนเข้าร่วมการแข่งขันระดับชาติ ผลการแข่งขันได้รับรางวัลเหรียญทองทั้งหมด 5 รายการ รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ การแข่งขันทักษะพื้นฐานด้านกีฬามวยสากลสมัครเล่น ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4-6 รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ การประกวดแปรรูปอาหารระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 รางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับที่ 2 การแข่งขันทักษะพื้นฐานด้านกีฬามวยสากลสมัครเล่น ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 รางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับที่ 2 การแข่งขันการแสดงตลก ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 รางวัลเหรียญทองอันดับที่ 10 การแข่งขันการเล่านิทานประเภทบกพร่องทางร่างกาย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3
แต่สิ่งที่นักเรียน ครู บุคลากรโรงเรียนอุดมวิทยายน มีเป้าหมายเดียวกันคือ ความเป็นเลิศทางวิชาการ ความมีคุณธรรมของผู้เรียน มีทักษะในการดำเนินชีวิต และทักษะในการสื่อสารที่มีระดับมาตรฐานสากล
นักเรียนโรงเรียนอุดมวิทยายนสามารถแข่งขันและอยู่ในสังคมโลกบนพื้นฐานวิถีไทย ภายใต้ศาสตร์พระราชาแห่งความพอเพียงได้อย่างมีความสุข
โรงเรียนอุดมวิทยายน เฮ้